สวัสดีค่ะ Januss Astro นะคะ ก็วันนี้จะมาพูดในเรื่องของดาวศุกร์นะคะ ก็ดาวศุกร์ใกล้เดินแล้วเนาะ ก็จะมาพูดว่า เรียกว่าอะไร จะมาแนะนำหรือว่าจะมาพูดเรื่องดาว ศุกร์เนี่ยหลังจากที่ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกแล้วสิ่งที่ คนแต่ละราศีราศีอื่นจะเจอจากการที่มันเดินเนี่ยคืออะไรนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็จะเป็น ราศีเมษนะคะ เรื่องเด่นๆของราศีเมษเลยนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเนี่ยก็คือ เด่นในด้านการเดินทางต่างประเทศนะคะ สุขภาพนะคะ การงานเนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงหรือน้ำจะค่อนข้างปัง หรือว่าเปิดร้านขายนุ่งขายน้ำก็ได้ร้านแบบ สากงสาเกก็ได้นะคะ ส่วนในด้านการเงินเนี่ยจะได้เงินจากต่างประเทศหรืออะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ความรักเนี่ยระวังโดนเทหรือเลิกรานะคะ เวลาถ้าเรามีคนคุยไม่ควรขอสถานะนะคะ เพราะว่าถ้าขอสถานะปั๊บตัวเราจะโดนเทเลยนะคะ ต่อมาราศีพฤษภนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่ คนราศีนี้จะเจอเลยก็คือจะเด่นในเรื่องของความรักนะคะ เพื่อนแล้วก็ partner เนาะ การงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้ partner ที่ถูกใจ การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินจากความเสน่หานะคะ หรือทำอะไรที่แบบเป็นคู่เป็นคู่ อาจจะแบบว่าทำของชำร่วยหรืออะไรแบบก็พวกงานแต่งอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในด้านความรักนะคะ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าคนที่ ด้วยความที่เรามีเสน่ห์แล้วดึงดูดคนเข้ามาเนาะ มันก็จะทำให้คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเจ้าชู้ มีความลับเยอะ ไม่ค่อยเปิดสถานะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูดีๆนะคะ ต่อมาจะเป็นราศีเมถุนนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกแล้ว สิ่งที่คนราศีเมถุนจะเจอเลยก็คือจะเด่นเรื่องศัตรูหรืออะไรเก่าๆนะคะ ก็ระวังเรื่องการโดนหักหลังนะคะ จากการทำงานนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยจะได้เงินจากความเอ็นดูหรือความเสน่หานะคะ ความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆในชีวิต อาจจะเป็นคนที่รอหรือไม่รอก็ได้นะคะ เขาจะกลับมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องทะเลาะกันนะคะ ต่อมาราศีกรกฎนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกแล้ว สิ่งที่คนราศีกรกฎจะเจอเลยก็คือ จะเด่นในด้าน entertain กับคนที่อายุน้อยๆนะคะ ก็คือในด้านการงานเนี่ย คนอายุน้อยๆเนี่ยจะแอบชอบ จะแอบช่วยเรานะคะ แต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยตัว ในด้านการเงินเนี่ยจะเด่นมากสำหรับคนที่ทำงานด้าน entertain นะคะทำอะไรช่วงนี้สำเร็จนะคะ แล้วก็ได้เงินจากการที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามหรืออะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ความรักเนี่ยคนอายุน้อยกว่าจะเข้าหานะคะ เราอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ได้นะคะ ต่อมาราศีสิงห์นะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกแล้ว สิ่งที่คนราศีสิงห์จะเจอเลยก็คือ จะเด่นในเรื่องบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ การทำงานเนี่ย คนทำงานอยู่บ้านแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ จะค่อนข้างปังเลยนะคะ ช่วงนี้นะ ส่วนการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือรถก็ตามนะ ซื้อของใหญ่เลยนะคะ มีเกณฑ์นะ ส่วนในด้านความรักนะคะ คนที่บ้านเนี่ยจะแนะนำให้เรารู้จัก คน จะแนะนำให้เรารู้จักใครบางคน ซึ่งอาจจะถูกใจเราหรืออาจจะไม่ถูกใจเราก็ได้นะคะ แต่มีเกณฑ์ว่าจะถูกใจเราค่อนข้างสูงนะคะ